วัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Roblox กันเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นแมปที่มีชื่อว่า Demolition กันนั่นเองวู้ฮู้ โอเคนะครับก่อนอันดับแรกนะครับ ก็จะมีคนที่กลายเป็น friendly นะครับ ก็คือติดเชื้อนะครับผมนี่หน้าเรานี่แหละ แต่มันมืดนะ ส่วนนี้ก็เป็นร้านขายของใช่ไหมนี่ร้านอัปเกรดอาวุธนะครับ โอเคก็จะมีประมาณนี้ก็คือมีฝั่งคนกับฝั่งเมลี่แล้วมันมืดจริงๆมองไม่เห็นนะ โอ้โหมองไม่เห็นนะครับก็คือขอโทษด้วยนะครับผมถ้ามันมองไม่เห็นนะ คือมันมองไม่เห็นนะครับคือมันลากไปกินแบบนี้เลยเหรอ โอ้น่ากลัวแง่น่ากลัว นี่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  อีช่วยด้วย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  ช่วยด้วย อ้าวทำไมผมไม่ติดเชื้อ เฮ้ยเดี๋ยว นี่อย่ายุ่งอย่ายุ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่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  มานี่มานี่ดิมานี่ดิเอ้า อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฮิฮิ นี่หนึ่งเจมโอ้โห คือตอนนี้นะครับเป็น ตอนนี้ก็คือทุกคนต้องรีบเข้ามาเล่นนะครับผม นะครับผมก็คือตอนนี้นะครับที่ผมเล่นอยู่นะครับตอนนี้คือเกม มันกำลังคูณ 1,000 นะครับผมสุดยอดใช่ไหมล่ะ อิจฉาใช่ไหมล่ะ นะครับผมตอนนี้เกมมันกำลังคูณ 1,000 นะครับที่ผมเก็บอันเดียวแล้วมันได้เยอะนะครับ คือตอนนี้เกมมันกำลังคูณ 1,000 นะครับก็คือเก็บเกมเยอะๆก็นี่มาอีกแล้ว นี่โอ้โหแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว โอเคโอเคมา ไหนเฮ้ยจิ๊บ เพื่อนรักไป เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อน โอ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เก็บเจมก่อนชึบชึบเฮ้ย เยอะเหรอเยอะเหรอ เยอะเหรอเราเยอะเหรอเยอะเหรอเราเยอะเหรอเยอะเหรอเยอะเหรอ นี่ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน โอ้โหมืดมืดมืดโอ้มันมืดเกิน มองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยเห็น เฮ้ย อย่าตามมาดิโอ้โอ้เยอะเกิน วิ่ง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 หลบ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 ไอเศรษฐีขาวๆนี่ โอ้ยอุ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 ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยตบก่อนเดี๋ยวมันจะลากผมไป มาสิ เดี๋ยว ไม่เหรออย่าเอาจะเอาเหรอจะเอาจะวัดกันเหรอจะวัดกันเหรอ นี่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  โอเคนะครับนี่นี่นี่ นี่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 เฮ้ย เฮ้ยมันจับผมเพื่อนตีมันตีตีมันตีมัน ตีมัน ก่อนเพื่อนใจจะตีมันนะเนี่ย เสียงเทพแหบ เฮ้ยอ้อมได้ด้วยเหรอ อะไรเนี่ย บวก500อะไรไม่รู้นะครับผมก็ โอเคมา เดี๋ยวผมจะไปเก่งเบงไม่ใช่ผมจะไปค่ายพวกนี้ก่อน นี่อะไรอะไรอะไรทำร้ายผู้หญิงอะทำร้ายผู้หญิงมันจะรับหมด นี่มาดิมาดิ มาดิเอาจริงนะ มาดิเอ้ยเดี๋ยว damage ไม่พอเนี่ย นี่ต่อไปต่อไป ทุกคนช่วยด้วยทุกคนช่วยเก่งมาก นี่ ซ้ำเฮ้ยช่วยด้ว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 ย อะไรเนี่ยมันกินบ่อยเหลือเกินนะเนี่ยผมว่านะ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยช่วยด้ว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 ยไม่อยากเป็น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 เอีย เอีย สวัสดีครับผมชื่อ สีเขียวมันมายำมา มาให้ยำมาให้ยำมาให้ยำมามาให้ยำมาตีด เจ็บนะเจ็บนะ ช่วยด้วยเพื่อนช่วยกันเฮ้ยดีๆของนี้ต้องเก็บก่อน อีกทีเดียว นี่จับจับจับมันจับมันจับมัน จับมัน จับมันมาเป็นของพวกเราจับมันมาเป็นของพวกเราอย่าตีอย่าตีเอ๊ะสตัน เฮ้ยแกมาเป็นของฉันเนี่ยเอ๊ะ ปกป้องปกป้องไม่ให้อย่ายุ่งอย่ายุ่งมานี่ มานี่เอ๊ะ เอ๊ะไหนอะเอามันนี่กินเอ๊ะ น้อยแน่บางอาจนะไอ้นี่ชึบไหนอะ เอามาฮือ อะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้ยจับดิจับมันจับมันเฮ้ยดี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 จับ นี่ มานี่โอ้โหย อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสตันอีกแล้วเอ๊ะ อ้าวโอ้ยเลือดจะหมดแล้วเอ๊ะ เอ๊ะ เกือบตาย นำมานี่มามานี่มาไม่นานเอ๊ะอย่าตีเอ๊ะ โหดร้ายกับหนอ โหดร้ายกับ friendly อ่ะ ผมเรียกชื่อผิดชื่อถูกก็ขอโทษด้วยกันแล้วกันนะ โอเคนะ โอเคนะครับ มานี่มานี่มาเฮ้ย friendly สีขาวเฮ้ย friendly สีขาวเอ้ยช่วยด้วย มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่เฮ้ยมันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเฮ้ยจับมันเนี่ยช่วยด้ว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 ย ทำร้ายผมอะทำร้ายผมอะลุมกระทืบลุมกระทืบ ลุมกระทืบลุมกระทืบ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ กินคนหรือไงเฮ้ยเราอะ เนี่ยมองไม่เห็นเอีย อะไรอะไรไอ้หนู มานี่มาแกอยู่กับเราสองคนนะ แกต้องอยู่กับผมสองคนนะ เงี้ เงี้ แกต้องเป็นของฉัน เอ๊ะตกน้ำตาย เดี๋ยวผมลองเป็น friendly สีขาวดูนะครับผมเดี๋ยวลองเป็น friendly มั่งนะครับผมคือเป็นคนเอาไว้ตีประมาณนี้ มานี่มานี่ชิบไหนอะเหยียบแล้วนี่ ยังไม่เป็นอีกเฮ้ยเดี๋ยว ไหนอะเหยียบแล้วนี่ ตรงนี้เหรอ โอเคไม่ต้องหรอก เงี้ มาแล้วเงี้ ตามมาสิมาสิ จับ มา จับมา จับมาดิ จับมาดิปีกสวยนะปีกสวยนะเล็งเล็งเล็ง เล็งแกไว้เล็งเอาไว้เล็งเอาไว้ เล็งเอาไว้ หอยนี่อยู่ไหน <laughs> มานี่ มานี่มามาเอีย น้อยแน่ แกต้องเป็น แกต้องเป็น จับได้จับได้เฮีย ตั้นนานกันนะเนี่ย ต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้ได้ อย่าตีโอ๊ยอย่าสะบัดโอ๊ย โอ้ยอย่าทำร้ายผมวะทำร้ายนักเหรอทำร้ายนักเหรอทำร้ายนักเหรอ แกนั่นเป็นพวกของฉัน ทำไมเนี่ย ไหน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 อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกอยู่ไหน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 จับมัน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 เข้า อะไรอะไรล่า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  เฮ้ยมีคนมีคนมีคนนี่นี่นี่จับจับ จับมัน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 ให้ได้จับมันให้ได้ จับมัน จับ จับ จับอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปทุกคนไอชึบไอชึบมันโอ้โหโอ้โหอย่าตีอย่าตีดิอย่าตีจับมัดจริงเนี่ย จับมัดดิจับมันมัดดิ ไอ้นี่ก็ตีนักหนาจริงเอื้อ เอื้อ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 ไปเร็ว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 จับดิจับนี่ นี่ก็เอื้อ หนีไม่ทัน อือหือ เกมนี้โอ้สนุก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  ถือว่าสนุกเลยสนุกเลยใช้ได้ใช้ได้ โอเค ไหนผมจะไปหวดกับเขาหน่อยนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอะ อยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย อะไร เอ้า อะไร ตีอยู่นั่นแหละตีอยู่นั่นแหละมานี่มาจับขมำดีมา นี่เอาเข้าไปเอาเข้าไปเองนะไม่เกี่ยวอันนั้น เฮ้ยจับมันจับมันจับมัน จับมันจับผู้หญิงคนนี้ จับผู้หญิงคนนี้ จับขยำ จับสิจับขยำจับขยำ เงี้ยไม่มีคนช่วยเกมเนี้ยวเงี้ย เอี้ย มันจะตายแล้วผู้หญิงคนนั้นจะตายแล้วนี่อย่าเข้ามาช่วยมันจี อีเหี้ย น้อยนี่มานี่มา มานี่เลยมาพร้อมหวดละมา มานี่มา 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 มานี่มาไม่ไหวละ มาอยากหวดกับเขาบ้าง มาสิอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หวดหวดหวด มานี่มาสีส้มมานี่มา มานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่ มานี่มานี่ มานี่เฮ้ยเจนนี่จะตายแล้วเจนนี่จะตายแล้ว เอ้าเข้าไปตายเองโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย